สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> มุดได้แต่คอใช่ไหมลูก แต่ขาออกมาไม่ได้ใช่ไหม ใครวะ ใครวะมุดได้แต่คอวะ ใครเอ่ยมุดได้แต่คอขาออกมาไม่ได้ <laughs> ค่ะ เอฟ ซี วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ฝนตกนะคะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันไม่รู้ว่ามันจะครึ้มทั้งวันหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะ แป้งร่ำก็ได้ออกไปกินหญ้าแป๊บเดียวนะคะประมาณ ครึ่งชั่วโมงเองนะคะแป้งร่ำออกไปกินหญ้าครึ่งชั่วโมงก็ได้วิ่งเข้าบ้านอีกแล้วนะคะ เพราะฝนตกนะคะ หรือแป้งร่ำจะไปกินหญ้ากลางฝนดีไหมลูก ไปไหม ไปไหม ไปกินหญ้ากลางฝนดีไหมลูกเอาเปล่า เอาเปล่าไปกินหญ้ากลางฝน ไม่ต้องเข้าบ้าน ไปไหม <laughs> ขำแป้งร่ำนะคะไปกินหญ้าแป๊บเดียวนะคะฝนตกกระหน่ำนะคะ ตกไม่แรงหรอกนะคะแต่ว่า กลัวแป้งร่ำเป็นหวัดนะคะ เอฟ ซี <laughs> กลัวแป้งร่ำจะเป็นหวัดนะคะก็เลยเออพาแป้งร่ำเข้าบ้านดีกว่านะคะฝนตกนะคะ นี่น่ะ ส่องดูพ่อนั่นน่ะ ส่องดูพ่อนั่นน่ะพ่อทำอะไรน่ะนั่นน่ะ ส่องดูพ่อนั่นน่ะพ่อเอาหนูเข้ามาแล้วไหนแอปเปิลน่ะ
ไม่มี
เอาหนูเข้ามาแล้วไม่มีแอปเปิลเลยนะคะ
ไปกินฟาง
<laughs>
กินฟางกินฟาง
ก็ยังไม่ถึงเที่ยงนะคะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเที่ยงเลยฝนมันตกก่อนก็เลยต้องพาน้องเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาหัวเข้านะคะฉลาดนะคะ เอาเข้าเป็นเอาออกเป็นนะคะหัวนะคะรู้จักเอียงด้วยนะคะเดินตามพ่อแล้วพ่อไปไหนแล้ว นั่นน่ะ พ่อจะไปไหนนะคะ พ่ออย่าลืมแอปเปิลหนูนะคะ แอปเปิลหนูกล้วยหนูพ่ออย่าลืมนะคะ ทวงนะคะน่ะ ส่งสายตาทวงพ่อแล้วนั่นน่ะ เดี๋ยวรอถึงเที่ยงก่อนค่อยกิน ยังไม่เที่ยงไม่ต้องกิน เข้าใจไหมลูก เข้าใจเปล่า นั่นน่ะ <laughs> ดูเห็บพ่อหล่นหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
หล่นหมดแล้วเหรอ
เหลือไม่เยอะหรอก
เออมันแห้งไหม
ใช่มันแห้งตัวเล็กมันจะแห้งติดเลย
เออ อืม
ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีแล้วนะ
อืม เห็บแห้งแล้ว เห็บแห้งแล้วแป้งร่ำเอ้ยสบายตัวแล้วลูกโล่งแล้วลูก
ปิดตา ปิดหูปิดตาไว้
<laughs> นั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะจะมุดออกน่ะ <laughs> โอ้ ถ้าหนูก้าวขาออกมาเป็นนะลูกย่อตัวอีกหน่อยนึงนะลูกออกได้สบายเลยลูก
ทำให้มันดูสิ
<laughs>
ได้รู้ ใช่ไหม
อือออกได้สบายเลยลูกเอาก็ก้าวขาออกมาแล้วก็ย่อตัวนิดนึงลูกออกมาได้เลย เออ โอ้ ออกได้นะถ้าจะออกเนี่ย มันห่างอยู่นะ
ไม่ได้ เพราะวัวมันงอขาเยอะๆไม่ได้
เเดี๋ยวหนูจะทำให้พ่อดูใช่ไหมลูก เดี๋ยวหนูจะทำให้พ่อดูว่าออกได้หรือไม่ได้ใช่ไหม เออ แต่โธ่ ดูถูกแป้งล่ำไปได้เนอะลูกเนาะ นั่นน่ะนั่นน่ะไม้ก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่แหละ <laughs> ไปลูกไปกินฟางรอไม่ต้องออก ไม่ต้องออกแล้ว ไม่ต้องออกไม่ต้องออกวันนี้ฝนตกลูกเห็บมันเยอะ วันนี้ฝนตกแล้วก็ดินมันจะชุ่มแฉะนะคะชุ่มแฉะน้ำฝน เดี๋ยวเห็บมันก็จะขึ้นหนูอีกอยู่ในบ้านนี่แหละลูกกินฟางไป กินฟางเดี๋ยวตอนเที่ยงพ่อเอากล้วยมาให้กับแอปเปิ้ล เดี๋ยวไปดูผักทางสวนก่อนนะคะ ทองอุไรก็ออกดอกดีดีค่ะ เอฟ ซี ออกช่อดอกดีมากๆเลยนะคะทองอุไรสีส้มนะคะ ส่วนทางโน้นก็เป็นดอกชบา ดอกชบานะคะอันนี้ก็เป็นทองอุไรสีแดงนะคะสีแดงนี่ไม่ค่อยออกดอกเลยนะคะสีแดง สีแดงจะออกดอกช้ากว่านี่กำลังออกช่อดอกเลยนะคะ กำลังออกช่อดอกนะคะแต่ออกไม่เยอะเหมือนสีส้มนะคะสีแดงออกดอกน้อยมากเลย ดอกบานชื่นแคระนะคะเพิ่งจะเห็นนะคะ เพิ่งจะเห็นงอกหนึ่งต้นนะคะ ชบาออกดอกสวยนะคะชบา มีชบาแล้วก็แก้วนะคะ รวมกันแล้วเป็นชบาแก้วนะคะโอ้ชื่อเพราะมากเลยนะคะชบาแก้วนะคะ แป้งร่ำเปลี่ยนชื่อไหมลูกเปลี่ยนเป็นชบาแก้วไหมลูกเอาเปล่า น้องชบาแก้วเอาไหมลูก เอาไหมเปลี่ยนจากแป้งร่ำเนาะเป็นชบาแก้วเนาะ เดี๋ยวไปดูผักทางนู้นนะคะทางนู้นนะคะไกลมากเลยนะคะ หลังจาก
ว่าจะเอา
ที่ฝนตกเป็นไงบ้าง
ว่าจะขุดตรงนี้เอาตอไอ้ใหญ่ๆไอ้ตอไอ้ที่มัน
อุ้ยอิจฉานะคะ
มาไว้
อิจฉาแป้งร่ำกับถุงทองออมเงินจังเลยนะคะมีต้นทุเรียนอยู่หน้าบ้านนะคะ โอ้โห มีต้นทุเรียนอยู่หน้าบ้านนะคะอิจฉามากเลย แม่ยังไม่มีต้นทุเรียนเลย แต่ลูกๆมีต้นทุเรียนนะคะ
เจ้าใส่สูตรขโมยสูตรลิขสิทธิ์ข่อยเจ้าน่ะ
ฮะ
จากน้ำพดต้นไม้จากคล้องไข่ไก่
<laughs>
สาดตัวเรื่องตัวเองอยู่หั่นน่ะ
เออ
ผมยืนเบิ่งอยู่มื้อนั้นผมเห็นยางละเอียด
อ่ะปลูกแล้วเหรอเสาวรสอ่ะ
อีกแล้ว แต่ปลูกแล้วมันสิแห้ง จะไปหดน้ำมันจะไปหด
โอ้เฟื่องฟ้ามหานครสวยดีนะคะ ได้น้ำชุ่มฉ่ำแล้วสวยมากเลยเฟื่องฟ้า
ว่าตรงนี้จะทำเป็น ดอกไม้ให้อยู่ในในล็อกนี้
ฮะ
ดอกไม้เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวย้ายไม้ไผ่ไม้ยูคาลำหนึ่งมาขวางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาต้นไม้มาแขวนได้ แขวนต้นไม้
เอาไว้นั่งเล่นเหรอ
อืมแล้วก็ไอ้ขอนนั่น
เขาฤาษี
แบบฮะ
เขาฤาษี
ใช่เขาฤาษีกับไอ้สีแดงๆอ่ะร้อย ที่มันเป็นในนั่นอ่ะร้อยตรงนี้เดี๋ยวค่อยต่อท่อข้ามทางเล็กๆมา
อืม
ตรงมุมต้นมะม่วงเนี่ยต่อมาให้มันมาตกตรงนี้ก๊อกหนึ่ง
แล้วแล้วมุมนี้ว่าจะ ทำเป็นอ่าซุ้ม
ไม่ต้องซูมไม่ได้ทางโค้งห้ามเลย ตรงนี้โค้งไม่ได้ ตรงนี้จะเอารากไม้ตอไม้ตัวนี้มาไว้ตรงนี้แล้วก็เอารากที่สวยตรงนั้นน่ะที่เป็นสี่เหลี่ยมตั้งบนขอนไม้ มันก็จะแผ่ได้วางต้นไม้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยตรงนี้ พอต้นมะม่วงมันโตมันก็จะได้ร่มอีกรอบหนึ่ง นี่เอาเอาขอนตัวนี้มันสวย ขอนตัวนี้แล้วก็ เอาขอนตัวนั้นมาแล้วก็เอามาไว้บนขอนตัวใหญ่นี้ นี่เอารูมันสวมเข้านี่เลย เพราะนี่มันเป็นโพรง เอาตั้งขอนบนนี้ ตั้ง
งั้นทำซุ้มนั่งเล่นตรงนี้ดีกว่างั้นนะ ข้างบ้านหงทองเนี่ย
ได้ตรงนั้นน่ะค่อยเคลียร์
เคลียร์ของออก เคลียร์ของออกเคลียร์อะไรออก
เคลียร์ เพราะว่าฟาง ฟางขี้วัวเดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งตากใหม่
เพราะว่า ไอ้หกต้นที่เหลือนะเฟื่องฟ้าจะทำซุ้มนั่งเล่น ทำเป็นซุ้มเฟื่องฟ้าสวยๆนะคะแล้วก็เอาแคร่วางเอาเอาตอไม้นี่วางเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะเป็นตอไม้นี่แหละ ตอไม้ที่เราตัดเนี่ยทำเป็นโต๊ะนั่งเล่นตรงนั้นตรงซุ้มดอกไม้ โอ้ มะม่วง โอ้โห นี่เป็นมะม่วงสามฤดูเนาะ เป็นมะม่วงสามฤดูนะคะ เอฟ ซี ดูลูกแล้วนะคะ นี่คือลูกมะม่วงสามฤดูนะคะ เป็นมะม่วงพันธุ์พันธุ์สามฤดูมะม่วงสามฤดูเนาะ มะม่วงพันธุ์นี้ก็เอา ไปยำนะคะไปทำยำไปทำตำนะคะก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่า ผิวของเขาเนี่ยจะจะไม่เละเวลายำหรือตำนะคะเป็นมะม่วงสามฤดู ปลูกบัวไม่เหลือนะคะ ไม่เหลือทั้งตอ ทั้งใบทั้งใยไม่เหลือเลยนะคะหมด โอ้แตงโมแป้งร่ำนะคะ แตงโมแป้งร่ำสวยมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี อันนี้มันขึ้นเองเปล่า
อย่าง
แตงโม
ใช่ มากับฟางแป้งร่ำ
โอ้แตงโมแป้งร่ำนะคะนี่คือแตงโมจากท้องของแป้งร่ำสดๆเลยนะคะ ว่าพ่อเอาแตงโมให้แป้งร่ำกินแล้วแป้งร่ำก็ปลูกแตงโมเองด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ผลดีของการเอาแตงโมให้แป้งร่ำกินก็จะได้แตงโมแบบนี้อะค่ะ แป้งร่ำปลูกเองนะคะ แป้งร่ำปลูกแตงโมเป็นด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่นี่นี่อันนี้ก็แตงโมแป้งร่ำนะคะเนี่ย โอ้ยงามแท้นะคะงามแท้นะคะแตงโมแป้งร่ำนะคะ บัวหลวงนะคะ มันก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี เพราะว่ามันช่วงน้ำลงน้ำมันไม่น้ำมันไม่ท่วมบัวมันก็เลย มันก็เลยยังไม่ยืดนะคะ อันนี้ก็มะม่วงเบานะคะ เอฟ ซี จองไว้แล้วนะคะน้องมนจองไว้แล้วนะคะมะม่วงเบานะคะ ปี๊บนะคะนี่จองไว้แล้วค่ะ เอฟ ซี เปรี้ยวปากไว้รอแล้วนะคะ หลังฝนตกนะคะ อุ้ยอันนี้ต้นอะไรน่าจะเป็นต้นหญ้านะเนี่ย ถอนทิ้งเลยนะคะถ้าเป็นหญ้า อู้อันนี้ก็แตงโมแป้งร่ำอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่อันนี้ก็แตงโมแป้งร่ำนะคะ สุดยอดเลยลูกแป้งร่ำปลูกแตงโมกินเองได้แล้วนะคะ ดอกบานชื่นอันนี้ก็แตงโมแป้งร่ำโอ้โหแตงโมแป้งร่ำนี่มีแต่ต้นสวยๆเลยนะคะ มีแต่ต้นสวยๆงามๆนะคะแตงโมแป้งร่ำนะคะ ส่วนแตงโมพ่อชัยปลูกนะคะ ทางนู้นนะคะแตงโมพ่อชัยปลูกไม่สวยเลยนะคะไม่เหมือนแตงโมแป้งร่ำเลยนะคะ แตงโมพ่อชัยปลูกนู่นน่ะ ไม่สวยเหมือนแตงโมแป้งร่ำเลยนะคะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ทั้งๆที่ ดินก็ดินเหมือนกันนะคะดินเหมือนกัน ที่เดียวกันนะคะ แต่ระหว่างแป้งร่ำปลูกกับพ่อปลูกเนี่ยคนละอย่างเลยนะคะแป้งร่ำปลูกสวยนะคะของพ่อไม่สวยไม่งามเลยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะฝนตกนะคะชุ่มฉ่ำทั่วสวนเลยค่ะ เอฟ ซี ตะไคร้ของน้องมนที่ปลูกใหม่นะคะก็กำลังถอดยอดออกมานะคะ ริมถนนฝั่งนี้ก็จะเขียวสดงดงามด้วยกอตะไคร้นะคะ กำลังถอดยอดเลยนะคะ เอฟ ซี ก็จะได้มีรอบรั้วที่เป็น พุ่มตะไคร้นะคะสีเขียวชอุ่มนะคะ รอบสวนเลยนะคะ ส่วนบวบของน้องมนทำไมมันเป็น เป็นใบไหม้ใบเปื่อยเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเนาะนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ดูมันเป็น มันเป็นโรคใบไหม้ใบเปื่อยนะคะ มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะแดดจัดหรือเปล่านะคะแดดแรงหรือเปล่านะคะ เป็นใบไหม้ใบเปื่อยนะคะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็งงเหมือนกันนะคะ ก็คลุมด้วยฟางนะคะให้ดินมันชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงใบไหม้ใบเปื่อยแบบนี้นะคะ คง คงจะแดดเผานะคะแดดเผาแรงนะคะ ต้องรอให้มันโตก่อนให้มันให้มันเลื้อยขึ้นมานี่ก่อน ให้มันเลื้อยขึ้นมา แดดก็จะได้ไม่เผา นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ นี่ต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศของน้องมน นี่ก็กะหล่ำปลีนะคะกะหล่ำปลี กะหล่ำปลี อุ้ยทำไมมัน เป็นแบบนี้นะคะ เอาดินโปะไว้ก่อนดินโปะรากมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่รอดนะคะ เอฟ ซี เอาดินโปะรากไว้ น้องมนดูใน YouTube เห็นเขาบอกว่า ช่วงหน้าร้อนเนี่ยกะหล่ำปีมันจะไม่ห่อหัวนะคะ แต่น้องมนก็ น้องมนก็รอรุ้นดูนะคะรอรุ้นดูว่ากะหล่ำปีที่น้องมนปลูกในช่วงหน้าร้อนเนี่ย มันจะห่อหัวหรือไม่ห่อหัวนะคะ ก็ลุ้นกันไปเนาะ แต่ถ้ามัน มันมีโอกาสที่จะไม่ห่อหัวจริงๆก็ ต่อไปน้องมนก็จะไม่ปลูกกะหล่ำปีหน้าร้อนอีกนะคะก็จะปลูกเฉพาะหน้าหนาว เขาบอกว่าหน้าหนาวมันจะห่อหัวดีห่อหัวแน่น แต่หน้าร้อนเนี่ยกะหล่ำปีจะไม่ห่อหัวนะคะ ก็ รอลุ้นดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ลองถึงรู้นะคะ ก็ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำนะคะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะคะ แตงแคนตาลูปนะคะ เมื่อไหร่จะออกเป็น แตงก็ไม่รู้นะคะ ฝนเปาะแปะเปาะแปะมาอีกแล้วนะคะ